ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคุณทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาให้ดูนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมฉีด เชื้อเมทาลิเซียมนะครับ บวกกับเชื้อบาไอเชื้อราบิวเวเรียนะครับสองตัวบวกที่ผมให้ดู คลิปไปก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะมาให้ดูนะครับ แล้วว่ามันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อจะยืนยันแล้วให้ท่านผู้ชมได้สร้างความแน่ใจอีกสักทีนึงนะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับ มาดูกันว่า บางท่านบางคนเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ผมมาให้ดูกับตาเลยนะครับท่านผู้ชม ครับก่อนที่ผมจะให้ไปเนี่ยนะครับ นี่มันก็อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือแปลงนาผมนะครับ แปลงนาผมก็ที่ผมให้ดูไปมันก็ติดต้นไม้ต้นนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับ มาให้ดูกันก่อนนะครับ อันนี้ คือรูน้ำผมนะครับ ผมปล่อยน้ำนะครับ ผมปล่อยน้ำ นี่นะครับ คือรูน้ำผมปล่อยน้ำคือ ผมฝังท่อเขาไว้นะครับ เป็นท่อ4 มิลนะครับท่านผู้ชม เป็นท่อ4 มิล แล้ว ผมเอาท่อมาฝังแล้วผมไม่ได้เปิดข้างบนนะครับท่านผู้ชม ผมเจาะข้างล่างนะครับนี่ผมเจาะข้างล่างนี่นะครับ เพื่อให้น้ำลอดลงไปนะครับ เดี๋ยว นาข้างๆเขาเนี้ยนะครับในข้างผมเนี้ยนะครับ ข้างขวามือเนี้ยนะครับ ก็เป็นนาปทุมเดียวเขาจะว่าผมว่าผมปล่อยเพี้ยไปหาเขานะครับ ผมก็เลยเจาะรูลงไปนะครับ แค่เจาะรู ถ้าเจาะรูลงไปเนี้ยตัวเพี้ยเขาลอยนะครับท่านผู้ชมก็เหมือนผมเคยพูดแล้ว เขาจะไม่ไปกับน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าผมเอานะครับ เดี๋ยวมันเกิดกินแหนงแข็งใจกันแล้วมันไม่ดี ผมก็ใช้วิธีเจาะรูเอานะครับ แค่ให้น้ำไหลออกไปนะครับ แต่ตัวเพี้ยไม่ได้ไหลนะครับ อันนี้ผมให้ดูล็อกเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะพอเห็นไหมครับ ตัวน้อยๆขาวๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ อันนี้เขาตายหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ผมพยายามให้ดูกันใกล้ๆนะครับนี่ แล้วผมปล่อยน้ำทิ้งละผมใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยนะครับนี่ ผมให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ หวังว่าท่านผู้ชมคงเห็นนะครับนี่ นะครับ นี่ ว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกแล้วตัวแก่ของผมเนี่ย มันไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม ถ้ายิ่งตัวแก่เนี่ยเขาเกาะอยู่บนใบข้าวเลยนะครับ ยิ่งอยู่บนเนี่ยเขาจะยิ่งตายเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เหมือนตัวน้อยที่ผมเคยบอกแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวน้อยเนี่ยเขาเล่นอยู่กับน้ำนะครับนี่ ผมให้ดูก็หวังว่าท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ คงเห็นนะครับ เนี่ย เขาตายกันหมดละนะครับลอยเป็นฝ้าเลยนะครับลอยเป็นฝ้าเลย แล้วทั้งที่ผมให้ดูไปมันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ บางทีมันอยู่ในกอข้าวเราก็ไม่เห็นนะครับ ผมให้ดูกันหลายๆที่นะครับ นี่ว่า มันจะยืนยันได้ว่ามันใช้ได้ผลไหมนะครับท่านผู้ชม ให้ดูกันนะครับ อันนี้ ที่ผมจะมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยมันจะช่วยยืนยัน พอจะช่วยยืนยันได้นะครับท่านผู้ชม พอจะช่วยยืนยันได้ว่ามันจะใช้ได้ผลจริงนะครับ ก็เหมือนที่ผม ได้พูดไปในคลิปในวิดีโอนั้นละนะครับท่านผู้ชม ที่วันที่ผมมาฉีดนะครับ ซึ่งมันกำจัดแมลงได้หมดเลยนะครับแล้วเราไม่ต้องไปเลือกใช้กลุ่ม พวกสารเคมีนะครับเราไม่ต้องไปซื้อไปแยกตัวนะครับตัวนี้ฆ่าหนอน ตัวนี้ฆ่าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ตัวนี้ฆ่าเพลี้ยไฟตัวนี้ฆ่าแมลงหวี่ขาวนะครับ เราไม่ต้องแยกเลยนะครับ ก็เหมือนผมเคยพูดไปคลิปนั้นแล้วเผื่อบางทีบางท่านบางคนอาจจะ ไม่ได้ชมไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับผมขอมาพูดตรงนี้นิดนึงก็อย่าได้รำคาญผมนะครับท่านผู้ชมอย่าได้รำคาญผม ก็บางทีบางท่านบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เห็นคลิปผมนะครับ ก็เพิ่งมาเห็นคลิปนี้ก็อาจเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเผื่อว่า อาจจะไปสร้างความรำคาญให้กับท่านผู้ชมนะครับ พอผมมองรอบด้านผมบอกแล้วนะครับถ้า ใครไม่ได้ติดตามผมตลอดเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะไม่รู้ว่า ผมทำอะไรมั่งนะครับบางทีเนี่ยอาจจะ กำลังไปเจอคลิปนี้พอดีนะครับ ที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับ เชื้อเมทา ไลเซียมนะครับ ไอ้ที่ผมฉีดเนี่ย2ตัวบวกเลยนะครับ บวกกับเชื้อรา บิววาเลียนะครับ2ตัวบวกเลย นะครับ2พลังบวกนะครับผมมาให้ดู อันเนี้ยมันจะช่วยยืนยันได้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมบอกได้เลยแล้วระบบธรรมชาติ เขาก็ยังอยู่นะครับเขาไม่ได้ทำลายสัตว์นะครับผมเรียกอย่างนี้แล้วก็ คงจะ อาจจะเป็น ให้ท่านผู้ชมได้รู้อีกอย่างหนึ่งนะครับได้รู้ เพื่อ ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้แล้วก็อาจจะเชื่อถือได้แล้วหันมาใช้อย่างนี้นะครับผมเลยแนะนำ แล้วที่ผมทำมาผมก็ใช้อย่างนี้นะครับปกติผมก็ เคยพูดแล้วผมไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับท่านผู้ชม ผมพยายามจะ ใช้กลุ่มพวกนี้นะครับ ในเมื่อความจำเป็นนะครับในเมื่อความจำเป็นก็ต้องเอา อันนี้มันคือแมลงเนี้ยคือศัตรูของข้าวนะครับแต่ผมไม่ไปฆ่าสัตว์นะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ มารู้มาดูกันนะครับกันของจริงๆผมไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะครับผมไม่ได้สร้างคอนเทนต์ก็ลองให้ดูนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดู หรือยังไม่เห็นเนี้ยนะครับท่านผู้ชม อาจจะไม่เห็นแค่คลิปผมเนี้ยนะครับที่ผมวิดีโอผม แค่คลิปเนี้ยนะครับซึ่งไม่ได้ติดตามเนี้ย ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ให้เข้าไปดูในช่องผมเลยนะครับพิมพ์คำว่าช่องเกษตรตามใจนะครับ ช่องเกษตรตามใจ ถ้ายังไม่เห็นก็ให้เลื่อนหาเอานะครับให้เลื่อนหาเอา เพราะช่องผมมันเล็กนะครับช่องผมมันเล็กมันก็อาจจะไม่ขึ้นโชว์ครั้งแรกเลยนะครับก็ให้คน ไปเลื่อนหาเอานะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากรู้ เรื่องอะไร นะครับก็ให้ดูไปเป็นเรื่องๆ แล้วท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆเนี้ยนะครับ ผมอยากจะแนะนำอย่างนั้นนะครับดูแล้วให้คิดไปนะครับ ให้คิดไป ถ้าไม่คิดเนี้ย ท่านผู้ชมจะได้ไม่เข้าใจนะครับ ท่านผู้ชม จะไม่เข้าใจนะครับถ้าคิดไปตามผมเนี้ย นี่นะครับนี่ บวกน้ำผมหรือแอ่งน้ำผมนะครับนี่ผมก็มาให้ดูนะครับในวันที่ผมฉีดนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไปสร้างคอนเทนต์ไป ขายของแปลงอื่นมาเขาใช้สารเคมีมาแล้วมาฉีดนะครับนี่ นะครับ ต้นไม้นะครับ แล้วผมก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับนนถังปุ๋ยเดี๋ยวผมจะไปให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูใกล้ๆ ที่ตรงนั้นนะครับ นี่ผมก็อยากจะแนะนำกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็ได้ทำคลิปทำวิดีโอไว้หลายเรื่องละนะครับหลายเรื่องละ แต่ส่วนมากก็เป็นเรื่องข้าวนี้เยอะที่สุดนะครับเป็นเรื่องข้าวนี้เยอะที่สุด ก็เลยอยากจะฝากท่านผู้ชมไว้อย่างนี้ถ้ามีอุดมการณ์ เดียวกันกับผมหรือว่า ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่ผม พูดที่ผมแนะนำมาเนี้ยนะครับ ถ้าท่านต้องการอยากรู้ก็ให้ท่านผู้ชมทำตามเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำกับท่านผู้ชมไว้อย่างนี้นะครับ ครับแล้วผมก็จะมาให้มาดูนี่อีกอย่างหนึ่งนะครับในท่านผู้ชมว่ามันจะกำจัดได้จริงไหมนะครับนี่ หวังว่าท่านผู้ชมคงเห็นนะครับเห็นไหมครับ ขาวๆอยู่เนี้ยนะครับ คือตัว แมงหวี่ขาวนะครับท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมคงเห็นนะครับนี่ นะครับเขาตายแล้ว ถ้าเขาไม่ตายเขาจะไม่อยู่กับน้ำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับ ก็คิดว่าคงเห็นนะครับคิดว่าคงเห็นผม เอากล้องให้ดูใกล้ๆแล้วนะครับอันนี้ เนี่ยนะครับว่ามันกำจัดได้จริงหรือเปล่านะครับ มันก็จะมาช่วยยืนยัน ให้ได้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่า ไม่ใช่ว่าผมมีแต่พูดขี้โม้โอ้อวดมั้งนะครับ อันนี้ก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้ว ผมเคยใช้มาแล้วนะครับ ผมทุกอย่างเนี่ยที่ผมพูดที่ผมแนะนำกับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยพูดแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับ เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ผมไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะครับ ไม่ใช่ว่าไปยืมคนนั้นมาพูดคนนี้มาพูดนะครับ แต่บ้านผมนี่ก็น้อยมากนะครับ น้อยมากท่านผู้ชม ไม่ว่า เฉพาะบ้านผมนะครับ ไม่ใช่เฉพาะบ้านผม ถ้ารวมทั้งจังหวัดเลยเนี่ยน้อยมากนะครับ ที่จะมาใช้เหมือนผมเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าน้อยมาก กลุ่มปลูกพืชผักก็แล้วแต่นะครับ ไปใช้กันสารเคมีกันทั้งนั้นนะครับ ไปใช้ กลุ่มสารเคมีกันทั้งนั้น อันนี้ ผมก็ไม่รู้จะ พูดยังไงนะครับ ในเมื่อผมก็เองก็หน้าที่ก็ไม่มีตำแหน่งก็ไม่มีอะไรสักอย่างแล้ว ผมก็ ไม่พูดไม่ไปแนะนำใครละนะครับ ก็ตอนนั้นก็มีพอมีหน้าที่อยู่ก็ไปแนะนำแล้วก็ หาไปผลิตหาไปทำเชื้อสดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ อันนี้ผมก็ไม่บังอาจไปบังเอิญ ไปบอกเล่ากับคนอื่นนะครับ ก็คนเราก็ ประสบการณ์ก็มากมายแล้วนะครับวันนี้ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้ผมก็มาใส่ปุ๋ยนะครับนี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่อีกหนึ่งลูกนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากคลิปที่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมใส่ไปมันไม่ทันนะครับ ผมก็เลยมาใส่อีกนะครับ ผมใส่ไปไม่หมดนะครับ แล้วคลิปวิดีโอผมก็ยาวด้วย ผมก็เลยตัดช่วงไปนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยตัดช่วงไป ก็เลยมาทำคลิปทำวิดีโอนี้ต่อ ไปกับ เรื่องปุ๋ยด้วยนะครับ ก็พอดีมีบังเอิญมีท่านหนึ่งนะครับ อยู่พิจิตรนะครับ ก็เห็นว่าอยู่พิจิตรหรือไงเนี่ยที่ได้ดูคลิปดูวิดีโอผมเรื่องการใส่ปุ๋ยไป2 ครั้ง3 ครั้งหรือใส่ฤดูละหลาย ๆ ครั้งเนี้ยนะครับ ก็มีคอมเมนต์ออกมาถามนะครับว่า ใส่ปุ๋ยข้าวเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นมะลิ105นะครับ เป็นมะลิ105แล้วก็จะใส่รอบที่2เนี้ย30 กิโลกรัมนะครับ30 กิโลกรัม จะดีไหมถูกต้องไหมนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ เหมือนที่ผมได้พูดไปหลายคลิปหลายวิดีโอแล้วนะครับ พูดกับท่านผู้ชมละ การใส่ปุ๋ย ใส่ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ต้องจำคำนี้ให้ดีนะครับ ใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะครับ ใส่สูตรปุ๋ยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้กำหนดว่าจะให้ใส่ไร่เท่านั้นเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนที่ผมเคยพูดแล้วคลิปก่อนหน้านี้ผมก็บอกแล้วนะครับ ว่าให้ดูต้นข้าวเราเป็นหลักนะครับท่านผู้ชม เราควรจะใส่ตัวไหนเพิ่มนะครับ อย่างว่าสมมติส่วนมากแล้วจะเป็นพวกไนโตรเจนเนี้ยนะครับ พวกไนโตรเจนเนี้ย คือสำคัญที่สุดนะครับ แล้วทีเนี้ยบางคน ก็อาจจะใส่ปุ๋ยสำเร็จรูปมา หรือจะไปผสมปุ๋ยใส่เองนะครับ ไปผสมใส่เอง แต่ใช้เองเนี้ย ผมก็เห็นหลายคนพูดหลายคนแนะนำออกมานะครับ ไปใช้15บวก15แล้วก็4600นะครับ แล้วก็ไปบวก0060นะครับ อันนี้ ผมบอกตรงๆเลยว่าชีวิตผมทำนามานะครับ ชีวิตผมทำนามาเนี้ย ผมไม่เคยผสมสูตรนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมไม่เคยผสมสูตรนี้เลย คำว่าแม้แต่0060ผมยังไม่ได้ จับผึ่งสักเม็ดเลยนะครับ ว่ารูปลักษณะเม็ดมันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ยผมถึงบอกไม่ได้นะครับ ว่าจะใส่ ไร่ละกี่กิโลนะครับ ผมบอกไม่ได้ก็เหมือนที่ผมพูดอยู่นี่นะครับ ว่าคนเราใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมใส่ ผมจะใส่สูตร15นะครับ สูตร15เสมอนะครับ นี่แล้วผมมาให้ดูอีกนี่ทีนึงนะครับนี่ สูตร15เสมอนะครับ นี่ นะครับ ผมใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากเพลี้ยระบาดนะครับ ผมก็เปลี่ยนจาก ตัวไนโตรเจนลงมานะครับไนโตรเจนลงมานี่ซึ่งเป็นกระสอบนู้นนะครับ ผมไม่ได้เดินไปให้ไปดูนะครับ ผมจาก 4600 ลงมา ผมลดมาเป็น 3000 นะครับ เพื่อไม่ให้มันเขียวจุดจัดนะครับท่านผู้ชมทำไมผมต้องลดลงมา แต่ผมใส่น้ำหนักปริมาณ เท่าเดิมนะครับ แต่ผมลดเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยลงมานะครับ จาก 4600 นะครับ ที่ผมใส่ส่วนมากคุกฤดูผมจะใส่อย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้ผมลดจาก 4600 ลงมา ลดมาเหลือ 3000 นะครับ <coughs> แต่บางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะผมบอกได้เลยว่าส่วนมากคนเราเนี้ยตอนนี้คิดน้อยนะครับถึงไม่รู้ แต่บางคนว่ามันลดลงมาได้ยังไง <coughs> แล้วมาบวกกัน <coughs> มาผสมกันกระสอบต่อกระสอบเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ก็คล้ายๆเหมือนลดเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยนะครับ ลดเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยจาก 4600 นะครับ 4600 เนี่ย มันก็ 46% นะครับ แล้วทีนี้ลดมาเหลืออยู่ 30% นะครับ มันก็ลดเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยอย่างนี้ แต่มันไม่ได้ลดอยู่ที่น้ำหนักนะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมเข้าใจอย่างนี้นะครับ แต่น้ำหนักนะกระสอบต่อกระสอบ แต่ลดเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยลงมานะครับ ก็คือลด เปอร์เซ็นต์ลงมาถึง 16% เลยนะครับ ถึง 16% เลย อย่างนั้นนะครับ อันนี้ให้เข้าใจนะครับ ก็ว่าจะใส่ประมาณกี่กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ผมก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นเนี้ยนะครับ ซึ่งผมกำหนดไม่ได้ บางคนใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมคำนี้นะครับ อย่าลืมว่าใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะครับ แม้แต่ซื้อปุ๋ยสูตรสำเร็จมาแล้วก็ตามนะครับ หรือจะมาผสมเองก็ตามนะครับ บางคนก็เอามาอย่างเงี้ยนะครับ 4600 ก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ มาบวกกับ 15 15 อีก แล้วมาบวกกับ 0060 นะครับ มาบวกกับ 0060 อันนี้ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ 0060 เนี่ยนะครับ ผมทำนามาเนี่ยนะครับ ผมจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งผมไม่เคยได้ใส่เลยนะครับแล้วผมก็ไม่เคยได้จับสัก เม็ดเลยนะครับ ว่า มันเป็นเม็ดสีอะไรนะครับ 0060 ผมก็มาใส่สูตรเสมอนี้ก็พอนะครับ อันนี้หลักการที่ผมใส่นะครับ ผมใส่ แต่ทีนี้ใส่มากใส่น้อยก็เหมือนที่ผมพูดนะครับ ก็อยู่ที่เรานะครับ มากน้อยแค่ไหนเราจะผสมนะครับ อัตราส่วนไหนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็อยู่ท่านผู้ชมเอง ก็เราคือเจ้าของแปลงนะครับ เราคือเจ้าของข้าว เราย่อมรู้นะครับ ว่าสถานการณ์ข้าวเราอยู่ในลักษณะไหน รูปแบบไหนนะครับ แต่ผมอยากจะมาย้ำกับท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ย้ำอันเนี้ย การเรื่องใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญมาก อย่าสำคัญมากให้ท่านผู้ชมใส่ให้ไวนะครับ ใส่ให้ไว อย่าใส่ซ้านะครับ ใส่ซ้าเนี่ยอาทิตย์นึงเข้าออกรวงเลยเนี่ยนะครับ เข้าออกรวงเลยเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ปุ๋ยตัวไนโตรเจนเนี่ยนะครับ ตัวเอ็นเนี่ย ท่านผู้ชมจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ได้ประโยชน์คือ ได้ไปต้น กะให้ใบเขางามนะครับท่านผู้ชม แต่จะไปเอารวงนะครับ ผมจะมาย้ำตรงนี้อีกทีนึงถ้าจะไปเอารวงเขาเนี้ย มันไม่ได้รวงแล้วนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อเขาท้องแล้วนะครับ ผมต้องย้ำในเมื่อข้าวเขาท้องแล้ว หรือจะให้เขาแตก ละแงะมันแตกไม่ได้แล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมลอง ลองไปแกะดูสักต้นหนึ่งนะครับ มันจะเป็นจริงเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ ข้าวเขาเป็นรวงแล้ว แต่เขาไม่ออกรวงมาให้เราเห็นนะครับ อันนี้จะไปเร่งรวงให้เขาใหญ่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ ท่านผู้ชมอย่าลืมตัวนี้นะครับ แม้แต่เขาทำหน้าที่ไหวก็ตามนะครับ ผมต้องมาย้ำตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชมต้องการผลผลิตเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยรอบสองเนี่ย ต้องให้ทันเวลานะครับ อย่าใส่ช้านะครับ อย่าใส่ช้า อย่าใส่ช้า บางคนเนี่ยนะครับข้าวเริ่มโผล่เพออกมาแล้วยังแนะนำให้ไปใช้ยูเรียนะ ผมบอกได้เลย ตรงนั้นคิดผิดนะครับ มันไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ท่านได้ก็ได้ โรคกับแมลงแล้วก็ฟางนะครับ โรคกับแมลงแล้วก็ฟางท่านได้อย่างนั้นนะท่านได้แน่นอนนะครับ ผมจะมาย้ำอีกทีนึง การที่ว่าไนโตรเจนจะหมดฤทธิ์นะท่านผู้ชมมันไม่เป็นไรนะครับ เราต้องการโตไว้ก่อนนะครับ เราต้องการโตไว้ก่อน เราต้องการโตไว้ก่อนในเมื่อข้าวเราโตเนี่ยรวงมันก็ต้องโตนะครับ ถ้าก่อนออกรวงเนี่ยนะครับ ในเมื่อต้นเขาโตรวงเราก็ต้องโตนะครับ ถ้าข้าวเขา ท้องป่องแล้วจะไปเร่งให้รวงโต ผมต้องย้ำมันเป็นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม มันไม่เหมือนผลไม้อย่างอื่นนะครับ มันไม่เหมือนผลไม้อย่างอื่น ผลไม้อย่างอื่นก็แยก เขาต้องขยายทั้งเปลือกนะครับเพราะนั้นนะเขาโตได้ตลอดนะครับ ถ้าใครไม่ได้ให้ดูคลิปดูวิดีโอคลิปนั้น ว่า เมล็ดข้าวด่างข้าวลีบข้าวดำกับแตกต่างกับผลไม้อย่างไรนะครับ อันนี้ผมจะมาย้ำให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับ ผมถือว่าสำคัญมากนะครับท่านผู้ชมปุ๋ยรอบสองพยายามใส่ให้ไวใส่ให้ทันนะครับ อย่าใส่ช้านะครับ อย่างน้อยๆต้องให้2 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ ก่อนเข้าออกรวงนะครับ ก่อนเข้าออกรวงต้อง2 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ อันนี้ถึงจะได้ผลนะครับ ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ